แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะชวนมาทำแป้งมัลติเกรนนะคะมัลติเกรนก็คือธัญพืชรวมนะคะเปิ้ลเคยมีวิดีโอนะคะทฤษฎีขนมปังเบื้องต้นนะคะเกี่ยวกับแป้งพวกมัลติเกรน whole grain แล้วก็ whole wheat เอาไว้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะมัลติเกรนก็จะมีเป็น grain ธรรมดานะคะที่เป็นพวกเมล็ดข้าวพันธุ์ต่างๆก็ถือเป็น grain นะคะแล้วก็เมล็ดธัญพืชต่างๆนะคะ เช่นพวกงานะคะ poppy seed นะคะเมล็ดทานตะวันเมล็ดเจียนะคะ flaxseed นะคะเมล็ดฟักทองพวกนี้ก็คือเป็น grain นะคะ แป้งมัลติเกรนนะคะก็คือแป้งที่มีส่วนผสมของแป้งที่ทำมาจากธัญพืช2ชนิดขึ้นไปนะคะวันนี้เปิ้ลจะทำ4นะคะพวกนี้พวก seed นะคะก็เอามาทำเป็นแป้งมัลติเกรนได้นะคะแต่ว่าพวก seed เนี่ย ให้ดูใกล้ๆนะคะนี่ เขาจะมีความเป็นน้ำมันเนี่ยเขาจะเกาะตัวนะคะเขาจะมีความมีน้ำมันอยู่ในตัวของเขาเองนะคะ poppy seed นี่น้ำมันเยอะมาก นะคะเมล็ดทานตะวัน นะคะก็อย่างที่รู้กันว่ามีน้ำมันทานตะวันนะงาก็มีน้ำมันเมล็ดฟักทองก็มีน้ำมันพวกนี้นะคะเราสามารถเอาไปปั่นให้เป็นผงนะคะแล้วผสมลงไปและเอาผสมลงไปในแป้งได้นะคะเพื่อให้เป็นแป้งมัลติเกรนนะคะคือแป้งธัญพืชรวมนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกนี้เขามีน้ำมันนะคะน้ำมันในธัญพืชพวก seed ต่างๆเนี่ย จะทำให้แป้งหืนไวนะคะผสมแล้วบดแล้วกลายเป็นผงเป็นแป้งแล้วให้ใช้ภายใน3วันนะคะ 3-5 วันนะคะเพราะว่าเขามีน้ำมันนะคะมันจะหืนนะคะแป้งจะเสียเร็วนะคะส่วนด้านนี้นะคะอันนี้เก็บไว้ได้จนกว่าแป้งจะหมดอายุนะคะอย่าง จนกว่าแป้งจะหมดอายุหมายความว่ายังไงสมมติอันนี้คือแป้งไรนะคะไรดำที่มันซื้อมาหลังถุงเขาก็จะบอกนี่วันหมดอายุคือ25เดือน6นะคะก็คือมีอายุแค่6เดือนแป้งที่เปิ้ลซื้อเนี่ยจะมีอายุ6เดือนเพราะว่าเปิ้ลใช้แป้งออร์แกนิกนะคะออร์แกนิกทั้งหลายเนี่ยเขาไม่มีสารอะไรอยู่แล้วเขาจะเก็บไว้ได้ไม่นาน นะคะก็สมมติแป้งอันนี้หมดอายุเดือน6อันนี้หมดอายุเดือน8หมดอายุเดือน5หมดอายุเดือนหน้าเดือน3อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เท่ากับว่าเมื่อเราเอามาผสมแล้วแป้งจะหมดอายุที่เดือน3นะคะ อันนี้นะคะต้องดูข้างหลังห่อด้วยนะคะวันนี้มัลติเกรนที่เปิ้ลจะทำนะคะเปิ้ลจะตัดพวก seed ออกก่อนนะคะ นะเพราะว่าพวกนี้เขาเก็บไว้ไม่ได้นะคะเขาถ้าเราผสมแล้วเราเอาไปปั่นให้เป็นผงนะคะแล้วก็จะกลายมาเป็นแป้งนะคะเป็นผงแป้งเมล็ดทานตะวันผงแป้งเมล็ดฟักทองผงแป้งอะไรต่างๆอย่างเงี้ย แล้ว เขามีน้ำมันมันเก็บไว้ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นพวกเกรนต่างๆเนี่ยถ้าผสมแล้วปั่นแล้วใช้เลยนะคะแล้วก็นิดนึงเขาไม่มีกลูเตนนะคะขนมปังจะไม่ฟู ถ้าใส่เยอะนะคะอันนี้ไม่มีกลูเตนนะคะพวกเกรนต่างๆที่เป็นเมล็ดต่างๆอันนี้นะคะเป็นแป้งทำขนมปังค่ะแป้งทำขนมปังก็ถือว่าเป็นธัญพืชนะคะ ข้าวสาลีเป็นเกรนเป็นธัญพืชนะคะแล้วก็เป็นผสม แป้งโฮลวีตนะคะแล้วก็แป้งไรนะคะโฮลวีตกับไรต่างกัน นิดเขามัน แทบไม่ต่างเนาะเพราะว่าเปิ้ลใช้เป็น whole grain ไรนะคะกับ whole grain whole wheat นะคะ นะเปิ้ลใส่ไรนิดเดียวใส่โฮลวีตเยอะกว่าเพราะว่าไร ไม่มี กลูเตนนะคะเวลาโดนน้ำเขาจะเป็นทรายเปียกๆเลยนะคะยีสต์ก็ไม่สามารถทำให้ไรฟูได้นะคะไม่มีอะไรสามารถทำให้แป้งไรฟูได้นะคะ <laughs> นอกจากจะเอาไปทำ ไปใส่สารที่ประเภทกำนะคะนะกำให้เขาจับตัวกับไรแล้วเขาก็จะฟูด้วยกำนะคะไม่ใช่ฟูด้วยไรนะคะนะเปิ้ลใส่ dark rye ค่ะ นะคะเห็นไหมดำเขาจะดำๆนะ dark rye แล้วก็เปิ้ลใส่ whole wheat ค่ะ whole wheat สีจะออกเหลืองกว่านิดนึงนะ dark rye ก็จะเข้มกว่าแต่เขาใกล้กันนะคะอันนี้คือแป้งข้าวโอ๊ตนะคะ เท่ากับมีแป้ง4ชนิดแล้วนะคะ รวมกันแค่นี้เองค่ะเราได้แล้วแป้งมัลติเกรนนะคะแป้งมัลติเกรน4ชนิด ได้แล้วค่ะเสร็จแล้วนะแล้วเดี๋ยวเปิ้ลจะเอาแป้งเนี้ยไปทำขนมปังค่ะเดี๋ยวจะมีสูตรขนมปัง มัลติเกรนนะคะเป็นขนมปังเปลือกแข็งนะคะสไตล์ฝรั่งนะคะ เปิ้ลว่าจะทำเป็น petit เป็นของฝรั่งเศสนะคะหรือ ขนมปังโรลอะค่ะที่เป็นเปลือกแข็งๆนะคะแล้วก็ด้านบนจะ top ด้วยธัญพืชพวกนี้นะคะก็จะได้เป็นใช้ทั้งแป้งมัลติเกรนแล้ว top ด้วยมัลติเกรนนะคะเป็น double multigrain เลยขนมปังธัญพืชรวมนั่นแหละ นะคะเรียกแบบไทยๆก็ขนมปังธัญพืชรวมค่ะนะคะถ้าเรียกให้มันสวยหรูดูดีก็มัลติเกรน นะคะก็ใช้ภาษาฝรั่งเข้าไปนะคะแค่นี้เองนี้ลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ให้เปิ้ลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ